สวัสดีค่ะ พบกับ Tik_Mortiddin ตอนนี้ยังเช้ามากอยู่เลยนะคะ แล้วติ๊กแต่งตัวสวยมากเลยเหมือนมาดาม เพราะว่าวันนี้ติ๊กมีประชุมที่หัวหิน ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรค่ะ แล้ววันนี้ ติ๊กก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำวิดีโอเร็วๆมากเลยวันนี้อะไปวันนี้ทำนะ คือน้ำสลัดสลัดน้ำใสค่ะ ที่เรียกว่า balsamic vinaigrette ค่ะ วิธีทำมันไม่ยากใช้ของก็ไม่กี่อย่างนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะแนะนำของกันเลย รีบๆนะวันนี้ นี่ค่ะอย่างแรกนะคะ ใช้เขาเรียกอะไรอะ olive oil เป็น extra virgin ค่ะ ตัวนี้ค่ะตัวที่สองก็คือ balsamic vinegar ค่ะ ตัวต่อมาก็คือมัสตาร์ดดีจงนะ ต่อมาก็คือเกลือรู้จักกันแล้วเนาะแล้วติ๊กจะใส่น้ำผึ้งเล็กน้อยนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ อันนี้เป็นสูตรการทำน้ำสลัดน้ำใสแบบของติ๊กเองนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปได้เลย อุปกรณ์อื่นๆที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ภาชนะสำหรับที่เราจะใส่น้ำสลัดนะคะ สัดส่วนในการใช้น้ำมันกับ balsamic vinegar นะคะ น้ำมันเราจะใช้สามส่วนค่ะ balsamic vinegar เราจะใช้หนึ่งส่วนนะคะ ติ๊กจึงใช้ถ้วยตวงค่ะ ตัวนี้นะ วันนี้ลองทำน้อยๆดูก่อน เริ่มด้วยที่ extra virgin olive oil ค่ะ ติ๊กจะใช้ สิบห้ามิลลิลิตรนะคะ ตวงก่อนเนาะ เล็งให้ดี ตักเรียบร้อย สิบห้ามิลลิลิตรหยดด้วยไม่เป็นไรค่ะ ต่อมาก็ใส่ balsamic vinegar นะคะ เมื่อกี้เราใส่น้ำมันไปแล้วนะ สิบห้ามิลลิลิตร แล้วนี่เราก็จะใส่ vinegar ไปอีก ห้ามิลลิลิตรนะคะ กลายเป็นสามต่อหนึ่งนะ สัดส่วนเล็งดีๆ เล็งดีๆนะ อย่าให้เกิน อ่ะอ่ะอ่ะเร็ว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 พี่รีบ โอเค เรียบร้อย พอตวงได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็ย้ายมาใส่ภาชนะ แก้วอีกอันนึงค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยเกลือค่ะ ปลายช้อนก็พอนะคะ เดี๋ยวมันเค็มค่ะ จึ๊กลงไป ตามมาติดๆด้วย มัสตาร์ดนะคะ จะใช้เป็น grain mustard ก็ได้อีกนิดนึงนะคะ ขอเราใส่มัสตาร์ดไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะน้ำสลัดเราจะข้นมากเลยค่ะ แล้วสูตรของติ๊กนะ เพิ่มความหวานลงไปนิดนึงด้วยน้ำผึ้งนิดเดียวพอสองหยดตักพอ โอเค แล้วเราก็จัดการคน เร็วด่วนจีเลยฟึบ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 ให้เข้ากัน ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะคะ เราต้องดูก่อนว่ามันเข้ากันดีหรือเปล่า บางทีมัสตาร์ดมันก็นอนก้นนะ แต่ถ้าใครอยากจะปิดฝาเขย่า shake แรงๆนะ แบบบาร์เทนเดอร์ก็ทำได้ค่ะ นี่ค่ะ คนไปคนไป อย่าได้หยุดนะ <laughs> ตอนนี้ดูแล้วว่าน้ำสลัดเข้ากันดีค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปเสิร์ฟ เราต้องมีการทดลองค่ะ ชิมก่อน โอ้โห แซ่บอีหลี เรียบร้อยนะคะ ได้น้ำสลัดมาแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปติ๊กจะพาไปเก็บผักนะคะ ที่เอามากินกับน้ำสลัด เราจะมีน้ำสลัดอย่างเดียวไม่ได้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะกินกับอะไรค่ะ ผักสลัดชนิดแรกสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็น rocket ค่ะ หรือ Slow Bolt Arugula ค่ะ ผักชนิดนี้จะอยู่ในกลุ่ม Cruciferous Vegetable ซึ่งอยู่ใน Family Brassica ค่ะ ซึ่งเป็นพืชกลุ่มเดียวกันกับพวกกะหล่ำนะคะ สำหรับ rocket นี่นะคะ มันจะมีความฉุนค่ะ คล้ายๆกับมัสตาร์ด เพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ตัวนี้ติ๊กปลูกมาได้สองเดือนกว่าๆแล้ว งามเต็มกระถางเลยค่ะ เรามาตัดผักกันเลยดีกว่านี่นะคะ ถ้าใครเคยรู้จัก rocket นะคะ ที่มีขายตามตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ ก็จะเห็นว่าลักษณะใบนะคะ ไม่เหมือนที่ติ๊กกำลังตัดอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าตัวนั้นนะคะ เป็นผักสลัด rocket ใบเล็ก แล้วก็มีแฉกค่อนข้างลึกค่ะ เขาเรียกว่า wild rocket นะคะ คนละตัวกัน รสชาตินะคะ จะมีความขิวค่ะ ถ้าว่าเรียกเป็นภาษาอีสานนะคะ สำหรับภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า peppery flavor ค่ะ ภาษาไทยก็คิดว่าน่าจะเรียกว่าฉุนนะคะ คล้ายๆกับการกินวาซาบิ หรือว่าผักมิซูน่าค่ะ ถ้าใครเคยกินนะ ผักอีกตัวหนึ่งที่ติ๊กจะพามาเก็บนะคะ ก็คือ watercress Hawaii ค่ะ ผักตัวนี้เรากินเฉพาะส่วนยอดนะคะ นี่ค่ะ มีสองสี มีสีแดงแล้วก็มีสีเขียวค่ะ ผักตัวนี้ขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ แค่ตัดกิ่งแล้วก็นำไปแช่น้ำก็มีรากงอกเต็มแล้วค่ะ หรือว่าจะตัดแล้วก็ปักชำเลยก็ได้ แป๊บเดียวเขาก็งามเต็มกระถางแล้วค่ะ แต่ตัวเนี้ยมันมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าเราอย่าปล่อยให้เขาแก่จนออกดอกนะคะ เพราะมันจะไม่น่ากินค่ะ ดอกของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะขาวๆค่ะ คล้ายๆดอกบานไม่รู้โรย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นช่อเป็นกลมขนาดนั้น จะอยู่ที่ข้อของลำต้นค่ะ นี่ได้แล้ว สำหรับ rocket นี้นะคะ ที่ติ๊กปลูกเอง ใบจะใหญ่ไม่เหมือนที่เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าตัวนั้นน่ะเขาเก็บตั้งแต่ใบยังอ่อนค่ะ จริงๆแล้ว rocket เนี่ยเป็นผักที่อายุยาวนะคะ เราก็เก็บกินใบล่างค่ะ คล้ายๆกับคะน้าเคลอะค่ะ ลักษณะเดียวกัน เพราะเขาเป็นพืชในกลุ่มเดียวกันค่ะ วิธีการที่เราจะกินผักให้ง่าย ๆนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัด ให้เป็นชิ้นเป็นท่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างค่ะ แล้วเราก็จัดจานได้ นอกจากจะทานผัก rocket แบบสดในรูปแบบผักสลัดแล้วนะคะ เรายังสามารถนำไป saute หรือว่านำไปใส่พิซซ่าทำพาสต้าก็ได้ค่ะ ผัก rocket มีประโยชน์มีสารอาหารมากมาย คล้ายๆกับบรอกโคลีคะน้านะคะ เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ แต่ว่าข้อดีของการปลูก rocket นะคะ ก็คือหนอนกระหล่ำอะค่ะ จะไม่มารบกวนเลย เพราะความเผ็ดความฉุนของใบค่ะ หนอนไม่ชอบกินนะคะ มีแต่ที่หลงมามีหนอนชอนใบ แต่ก็ไม่เยอะค่ะ เล็กน้อยเอง หลังจากที่ล้างผักแล้วนะคะ ติ๊กชอบใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ salad spinner นะคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงในการสลัดน้ำออกจากใบผักค่ะ ทำให้ผักแห้งนะคะ และก็ไม่ทำให้ใบผักช้ำค่ะ ภาษาไทยเขาก็จะแปลว่าเครื่องปั่นสลัดนะคะ หรืออาจจะมีชื่ออื่นค่ะ แปลมาจากภาษาอังกฤษได้หลายชื่อเหลือเกิน งงไปหมดแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาจัดจานค่ะ เราพยายามจัดให้เขาเป็นกลุ่มๆนะคะ หรือว่าใครมีเทคนิคการจัดจานก็สามารถแนะนำได้นะคะ ในคอมเมนต์ใต้ล่างวิดีโอค่ะ ติ๊กอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ หันมาปลูกผักกินเองค่ะ ถ้าใครไม่มีที่เยอะแยะก็ปลูกได้ในกระถางค่ะ ติ๊กก็ปลูกในกระถางเหมือนกัน เวลาเราอยากจะกินผักสดเราก็เดินไปเก็บค่ะ มันมีความฟินสุดๆไปเลย นี่ค่ะสลัด rocket นะคะ พร้อมกับ watercress Hawaii ค่ะ แล้วก็นี่น้ำสลัด balsamic vinaigrette ทานคู่กันอร่อยอร่อยค่ะ สุขภาพดี เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการทำสลัดน้ำใส balsamic vinaigrette ค่ะ ที่คิดว่ามันทำง่ายนะคะ จริงๆแล้วเราอะลืมไปได้เลยว่าเราจะไปซื้อน้ำสลัดที่เป็นสลัดครีมที่เขามีขายทั่วไปค่ะ บางทีเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาใส่น้ำมันอะไรลงไป น้ำมันที่ดีที่สุดในการทำน้ำสลัดก็คือ extra vergin olive oil ค่ะ เราอะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะ เราจะได้แข็งแรงอายุยืนแล้วก็อยู่ไปนานๆทำประโยชน์ไปได้เยอะๆค่ะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์นะคะ จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ติ๊กจะได้มีกำลังใจค่ะ แล้วก็ส่งต่อข้อมูลนี้นะคะ ข้อมูลดีๆเนี่ย ให้ทุกคนรักสุขภาพรักโลกไปถึงผู้ชมหลายๆคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย